ค่ะคุณสิริมามีทัศนคติในการทำงานที่สำคัญยังไงบ้างคะ
คิดว่าเป็นการซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
อืมทำไมถึงคิดว่าเป็นเหตุผลข้อนี้อะคะ
ส่วนตัวทำเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็เลยคิดว่าการมีระเบียบวินัยและการซื่อสัตย์สุจริตการตรงต่อเวลาเป็นความสำคัญในการทำงานเป็นอย่างสูงค่ะ
อืมค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ในการทำงานของพี่ตุ้มก็คือ การตรงต่อเวลา
ค่ะ
การ ทำตามหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
และการทำงานเป็นทีม
ค่ะ
ในการที่จะบริหารงานทุกอย่างแล้วก็การทำงานทั้งหมด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือความตั้งใจนะคะ เวลาที่เราจะไปทำงานอะไรที่ไหนอย่างไรเราต้องมีความตั้งใจค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักปรับตัวเข้าหากับสังคมให้ได้เพราะว่าในงานส่วนมากที่เราจะทำอะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่เราต้องทำงานร่วมกันกับผู้อื่นเราต้องรู้จักปรับตัวแล้วก็ เข้ากับสังคมให้ได้ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็คือ เวลาที่มีปัญหาเข้ามานะคะ ให้ปรับตัวให้เร็ว ให้มองปัญหานั้นนะคะคือโจทย์ที่ท้าทายในการทำงานแล้วก็ อย่าไป ใส่อารมณ์กับมันก็คิดซะว่ามันคือโจทย์เลขอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแก้แล้วก็ค่อยๆแก้ไป
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กับคำถามที่ว่าทัศนคติในการทำงานแบบไหนเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ส่วนตัวคิดว่าการรักในงานที่เราทำเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะเราจะสามารถทำมันออกมาได้ดีและมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนตัวเราเองก็จะมีความสุขเวลาที่ได้ทำงานในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่อาร์มคิดว่าทัศนคติที่สำคัญในการทำงานของพี่อาร์มเป็นแบบไหนคะ
ทัศนคติที่สำคัญในการทำงานนะครับก็1มีความรับผิดชอบนะครับในงานที่เราได้รับมอบหมายนะครับ2ก็ตรงต่อเวลานะครับ แล้วก็อื่นๆก็ มีความเอาใจใส่กับเพื่อนร่วมงานนะครับที่ทำงานด้วยกันครับหลักๆก็ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
น้าเถียนคิดว่าทัศนคติที่สำคัญในการทำงานของน้าเถียนเป็นแบบไหนคะ
ก็ ทัศนคติการทำงานก็คือหนึ่ง ตรงต่อเวลา รักษาเวลาให้ได้เวลาทำงาน เป็นสิ่งสำคัญ อันที่สอง
ค่ะ
มีจิตใจ รักใคร่ประชาชน และใช้ความยุติธรรม นี่เป็นทัศนคติที่ตำรวจต้องทำ
ค่ะ
ที่ทำมานี่
ค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย จะ30 ปีแล้วเนี่ยทัศนคติการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ จะต้อง ใช้สติให้มากๆในการทำงาน
ค่ะ
แล้วพิจารณาอย่าใจร้อน อย่ารีบร้อนต้องใช้สติปัญญาทัศนคติของตำรวจ ตามอุดมคติตำรวจก็จะมีใช้ปัญญาเป็นสำคัญ อย่ารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตเนี่ยแหละคือตำรวจที่จะต้องทำ มีแค่นี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะพี่มาร์คพี่มาร์คคิดว่าทัศนคติที่สำคัญในการทำงานของพี่มาร์คเป็นแบบไหนคะ
ทัศนคติเหรอครับ ก็คงต้องคิดบวกในการทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมีความสุขในการทำงาน ถ้าเราอยู่ในที่ที่เราไม่มีความสุขเราก็ทำงานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการคิดบวกไม่ใช่ว่าเราจะโลกสวยเห็นทุกอย่างมันดีไปหมดเราก็ต้อง แบ่งรับแบ่งสู้นะครับ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าถ้าน้องๆอ่ะจะจบไปทำงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
สิ่งแรกเหมือนกับเราเลือกที่เรียนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเลือกที่เรียนที่เรามีความสุขเราสบายใจเราจะเรียนได้อย่างมีความสุขไม่เครียดไม่เหนื่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนในที่ที่เราไม่ happy ที่ที่เราไม่อยากอยู่ มันก็จะยากไปหมดนะครับมันก็จะมีแต่ปัญหาอะไรเข้ามาทุกอย่าง ก็อยากจะให้แบบคิดบวกไว้ครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองครับในเรื่องการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ